สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้นำมีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพมาให้ทุกท่านที่รักและศรัทธาในบารมีหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพได้รับชมนะครับ เล่มนี้นี่เป็นมีดขนาดเล็กครับ เป็นขนาด ปากกานะครับ 4 นิ้วครึ่ง เฉพาะใบเขาอยู่ที่ 2 นิ้วครึ่ง เป็นมีดที่หายากมากเลยนะครับ ยิ่งมีดเล็กๆที่มีขนาดแบบนี้นะครับ แล้วก็มาในรูปแบบมีดสาลิกาเนี่ยหายากมากเลย ส่วนใหญ่ที่เจอก็มักจะเป็นด้ามงาฝักงาหรือด้ามงาฝักไม้นะครับ ที่เป็นด้ามไม้ฝักไม้แบบนี้เนี่ยไม่ค่อยเจอ แล้วก็ ตอนนี้ผมก็มีโอกาสได้มาแค่เล่มเดียวเท่านั้นเอง หายากนะครับ แล้วก็ สวยงามทรงคุณค่ามากๆเลย รูปแบบของเขานะครับ การเข้าด้ามเข้าฝัก ที่เหน็บตรงนี้ก็มีนะครับ ปกติที่เหน็บที่เป็น ที่มากับด้ามไม้เนี่ยจะไม่ค่อยมี แต่ว่าเล่มนี้มีนะครับ แล้วก็เป็นทองฝาบาทรัดตรงกัน แล้วก็ฝักไว้ทั้งหมดเลย รวมถึงที่เหน็บนี้ก็เป็นทองฝาบาทหรือทองเหลืองโบราณเหมือนกันนะครับ สวยงามมากเลยครับทุกคน ดูความงดงามในเรื่องของใบมีดเขาก็ชัดเจนนะครับ ร่องลึกชัดลายกระดูกงูสวยงามมาก เป็นเสมาใบโพ ศิลปะช่างก็จะเป็นยุคต้นๆนะครับ เล่มนี้นี่เล็กกระทัดรัดสวยงามมากๆเลยเหน็บกระเป๋าเสื้อสบายเลยครับทุกคน ทรงมีดเรียวแหลม แล้วก็ออกเรียวๆยาวๆนะครับ กระหนกดอกไม้ร่องเลือดลายกระดูกงูงดงามชัดเจนมากๆ เก่าแก่งดงามเข้มขลังสุดๆเลยนะครับ มีดเล่มเล็กๆที่เป็นด้ามไม้ฝักไม้หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพผมไม่ค่อยจะพบเจอเท่าไหร่นะครับ ได้เล่มนี้มาก็รู้สึกเซอร์ไพรส์พอสมควรเพราะว่า หายากมากเลย ส่วนใหญ่ที่เห็นเนียบๆแบบนี้ก็จะเป็นพวกด้ามงาฝักงาหรือด้ามงาฝักไม้นะครับ แต่นี่ได้มาเป็นด้ามไม้ฝักไม้แล้วก็ราคาเขาจะ ถือว่าจับต้องได้นะครับ ราคาไม่สูงนัก เป็นมีดแท้ทันยุคทันหลวงพ่อปลุกเสกเลยครับ ได้มาจากตระกูลเก่าแก่ ตระกูลลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อเดิมแถววัดหนองโพเลยนะครับ สวยงดงามมากเลย การเก็บรักษาก็ต้องบอกว่าทำได้ดีเลย มีดอายุ หลักเกือบ100 ปีอะครับ มีดแบบนี้แต่ว่า ไม่มี ร่องรอยของการสึกหรอนะครับ ก็จะเห็นคือร่องรอยของความเก่าของเขา แล้วก็ แม้ฝักของเขาเนี่ยรวมถึง ตัวเหน็บนะครับ ยังอยู่ในสภาพคงเดิมได้อย่างสมบูรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีดแบบนี้เนี่ยเก็บได้อีกเป็นร้อยๆปีนะครับ เก็บเป็นมรดกตกทอดก็ได้นะครับ พกติดตัวก็ดีนะครับ เป็นสมบัติประจำตัวไปเลยก็ได้ มีดหมอหลวงพ่อเดิมนับวันราคายิ่งพุ่งสูงขึ้นแล้วก็หายากขึ้นด้วยนะครับ ของเก๊ ของเทียบ ของที่ เขาเรียกว่า ไม่ถึงนะครับ มีพบเจอเยอะแยะเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย จะเช่าหาอะไรกับใครก็พิจารณาให้ดีนะครับ ศึกษาก่อนตัดสินใจเช่าบูชานะครับ ไม่ต้องเชื่อใครแต่ให้เชื่อตัวเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบสนใจวัตถุมงคลมีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ แล้วก็เล่มนี้เป็นมีดไซส์ขนาดปากกา กระทัดรัดงดงามนะครับ พกพาสะดวก ใบเหล็กนี่ออกเป็นสีดำๆนะครับ มีส่วนผสมของพวกแร่เหล็กน้ำพี้เยอะเลย ก็ติดต่อสอบถามมาพูดคุยกันนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ทุกวันนี้ใช้เป็นเบอร์เดียวกันแล้วนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันสอบถามราคาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ